เอาละครับ วันนี้วันดีเลิกดีงามดีเรามาเริ่มกันที่ เราจะไปสู่ Final Fantasy 2 กันแล้วครับผม หลังจาก ภาคแรกเราได้เล่นจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงจะไม่ 100% ก็เถอะ แต่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> Final Fantasy 2 New Game ไม่เปลี่ยนนะครับผม A confirm เลย อ๋อ มีตัวละครมาเรียบร้อยแล้ว จะตั้งก็ได้ จะตั้งทำไมล่ะ แหม สตาร์ทเลยครับผม ทุกอย่างเรียบร้อย ความสงบสุขอันเนิ่นนาน นาน ได้จบลงแล้ว หมู่บ้านสงบสุขถูกไฟเผา จักรพรรดิพารามิเซีย ได้จักรพรรดิแห่งพาริเซียได้เริ่มคิดจะยึดครองโลกครับผม อ่านไม่ทันครับ <laughs> โทษที ได้เกิดการกบฏ ขึ้นหลายแห่ง เพื่อจะยึดอำนาจ การกบฏและปฏิวัติ ได้เข้ายึดครองปราสาทต่างๆ ผมจะรีบอ่านแล้ว ผมไม่รู้มันจะมาเร็วไง เหลือทางเลือกไม่มาก ผู้คนต่างถอยไปที่อัลแทร์ ปราสาทแห่งอัลแทร์ เด็กหนุ่ม4คนได้ค้นพบว่าพวกเขามีพลัง ที่จะต่อกรได้ และเขาคิดจะหนีออกมา ฮะ อยู่ๆก็มาเลยใช่ไหมเนี่ย หนุ่มสาว4คนได้คิดจะต่อต้าน แล้วกูมีเมจิกอะไรบ้างวะ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีครับ ตีสดอย่างเดียวเลย ไม่มี ไม่มีก็แอทแทกกันไปครับผม ไอเทมไม่มีครับ หนีก็ไม่มี เราถูกไล่ล่า ตายไป1 ตาย2 ตาย3หนีเร็ว มัน เราตายครับ แล้วเราก็มาโผล่ที่ เราถูกชุบ ฮิลด้า เขาจะรอดไหมจะรู้ไหมล่ะ มินวูแน่นอน พลังชีวิตของเขาแข็งแกร่ง อีกไม่นานเขาก็จะฟื้นขึ้นมา พวกเราพบเขาในสภาพที่เรียกว่าหนีมาจากเมืองฟิน เรียกว่า บาดเจ็บหนักเลยทีเดียว ฉันคิดว่าเราจะพาเขามาในแบบว่าสายเกินไปแล้ว ก็ยังไม่อันตรายถึงชีวิตนะ ซีกิว ไอเทมชื่อซีกิวเนี่ยจะช่วยให้พลังชีวิตของเขาแข็งแกร่งขึ้น ยังไงก็ให้เขานอนพักก่อนเถอะ แน่นอน ฉันคิดว่าพวกเรารีบไปห้องประชุมกันดีกว่า พวกเขาคงจะรอพวกเรานานแล้ว คิดว่าทางจักรวรรดินั้น คงจะอนุมัติโครงการเดธนอต ที่สร้างในเมืองบาฟ การโจมตีคงจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า เราจะมาเอื่อยเฉยอยู่ที่นี่ไม่ได้ เราต้องทำอะไรสักอย่าง เปิดมาก็โดนเชือดกันเลยครับ แล้วก็สถานการณ์กำลังวุ่นวายทีเดียว ฟิลิออน ฉันอยู่ที่ไหน ลีออน มาเรีย กาย พวกนายอยู่ที่ไหนกัน ฟิลิออน นายยังมีชีวิตอยู่ ฉันคิดว่า ฉันไม่เป็นไรมาเรีย นาย ก็ โอเคใช่ไหมกาย แล้วลีออนอะไรอยู่ที่ไหน เจ้าหญิงแห่งฟีนช่วยพวกเราไว้ แต่ลีออนไม่อยู่ที่นี่ เข้าใจละ ไม่ต้องห่วง ฉันคิดว่าเขาคงไม่เป็นไรเหมือนกัน ดูเหมือนว่าพวกนายจะ แข็งแรงดีแล้วสินะ ดีมาก พลังชีพของนาย เข้มแข็งจริงๆ คุณใช่ไหมที่เป็นคนช่วยพวกเรา ต้องขอบคุณมากครับ ขออภัยด้วยนะครับ ท่านเจ้าหญิง แต่ว่า ผมมีเรื่องอยากถามพวกคุณ ให้พวกเราเข้าร่วม กองกำลัง กบฏด้วยเถอะ ฉันคงจะอนุญาตอะไรไม่ได้ทั้งนั้น พวกนายไม่เข้าใจเกี่ยวกับการต่อสู้ นายก็แค่จะเอาชีวิตไปทิ้งเท่านั้น กลับบ้านไปซะ แต่พวกเราไม่มีบ้านให้กลับอีกแล้ว พวกจักรวรรดิมันโจมตีและ พ่อแม่ของพวกเรา ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่ว่า จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น ฉันจะไม่อนุญาตให้พวกเธอเข้าร่วมกองทัพ ถ้าเธอไม่มีที่ไหนจะไปก็อยู่ที่เมืองนี้แหละ เมืองอัลแทร์ ถ้านายเข้าใจ ถ้านายรู้ password ของพวกเราแล้วก็ นายก็จะอยู่ที่นี่ได้ Password ก็คือ Wild Rose กุหลาบป่านะครับ จำไว้ให้ดี Wild Rose ก็คือสัญลักษณ์ของ อาณาจักรฟีนนะครับ โอเค มันเป็นตัวแทนแห่งความหวังแห่งอนาคต เป็นสัญลักษณ์ของความงามและความแข็งแกร่ง แต่ ฟีนน่ะ อาณาจักรฟีนตอนนี้น่ะ ฉันได้ยินมาว่าทางจักรวรรดิน่ะ มันแข็งแกร่งมาก มาเรียพี่ชายของเธอลีออนน่ะ เขาก็หายสาบสูญใช่ไหม อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาก็คงอยู่ในเมืองฟีนนี่แหละ แล้วตอนนี้ในเมืองฟีนเองก็อันตรายมาก พวก สัตว์อสูรของ จักรวรรดิก็ ยังเพ่นพ่านอยู่ตามถนน การจะไปสำรวจในเมืองมันไม่ใช่เรื่องง่าย มือขวาของฉันมินบูเนี่ย เป็น จอมเวทขาว ที่รักษาเธอนะ โอเค คุยกับเขาซะแล้วก็เขาอาจจะช่วยอะไรได้ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะผมต้องกดดีๆแล้ว <laughs> อ๋อ กด B ไปเลย โอเคครับผม ชะตาชีวิตของนายมัน แย่หน่อยนะ เอาละ ฉันคงต้องช่วยนายละ การเดินทางของนายจะต้องเริ่มต้นที่เมืองนี้ ครับ ก็เรียนรู้กันหน่อยครับผม มีอะไรบ้าง อ้าว ไม่ต้องมาใช้ password ที่นี่หรอก ฉันจะให้คำแนะนำก่อนที่นายจะออกจากเมืองฟีนนะ ถ้ามีใครที่บาดเจ็บจากการต่อสู้ก็ไปฟื้นฟูได้ที่ Sanctuary ก็ลองออกไปที่ Sanctuary ใกล้ๆนี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับผม น่าจะไม่มีอะไรแล้ว อันนี้พวกทหารนะครับ อันนี้ใครเอ่ย ที่นี่อันตรายมาก ในเมืองก็เต็มไปด้วย monster ของจักรวรรดิ ทางเหนือมีเมืองชื่อมีหมู่บ้านเล็กๆชื่อกาเทรีย ถ้านายโชคดีนายก็จะไปที่นั่นได้ ยังไงก็ลองไปดูก่อนนะ อาจจะมีคนสอนเรื่องการเดินทางให้กับนายได้ที่หมู่บ้านนั้น นายควรจะรวบรวมข้อมูลให้มากที่สุด ครับผม มีตัวละครที่น่าจะเหมือนเข้าไปคุยแล้วจะดีขึ้นครับ นี่เลย ใครเนี่ย ใครเนี่ย ให้อาวุธเราหน่อยไหม เจ้าหญิงฮิลดาหลบหนีมาที่นี่ เมื่อเมืองฟีนถูกโจมตี เธอทำหน้าที่ได้ดีมากในการนำกองทัพกบฏ โอเคครับผมไม่มีอะไรเขาคุยกันเฉยๆ กอร์ดอนเจ้าชายแห่งคาชวน ได้มาหลบซ่อนที่นี่ที่เมืองอัลแทร์ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ดูเหมือนว่าเขาจะสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองครับผมมีกล่องเราเปิดกล่องดีกว่า potion แน่นอนเลยนะฮะ มี potion ไว้ก็อุ่นใจดี เตียงนอน เตียงนอน เดินไป เจ๊อย่าขวางผม ภาค2กราฟิกก็ยังถือว่าเหมือนเดิมนะครับอ๋อ อันนี้จะเป็นที่เรียกว่า tutorial ครับผม No ครับผม ยังไม่มีอะไรครับ เรามาดูดีกว่าว่าเราเป็นใคร เรามีดาบมีอะไรบ้างเนี่ย เหมือนจะเลือกอาชีพได้อิสระนะครับผม ก็จะเห็นว่ามีสามารถใช้อาวุธต่างๆ skill level ได้อะไรเงี้ย ทุกคนก็ นี่มีธนู ก็เสื้อผ้า ชุดเกราะหนังมีขวานครับผม ก็เป็นนักรบ2คน แล้วก็นักธนู1คนเรียนเวทได้ ถ้า A toggle คืออะไรวะ Strength อ๋อบ่งบอกว่ามีค่า Intelligence เท่าไหร่ มาเลยก็ใช้เวทได้ดีหน่อยอะไรเงี้ย ค่า Spirit Strength Stamina Agility Magic ทุกคน Magic 5 หมดเลย โอเคครับผม อันนี้เป็น Tutorial เดี๋ยวค่อยมาอ่านทีหลังครับ เหมือนจะแนะนำระบบว่าภาคนี้มันต่างจากภาคแรกยังไงนะฮะ ใครนอนอยู่เนี่ย ราชาแห่งฟิน มีธนูถูกยิงมาที่หลังฉันระหว่างการต่อสู้ ปล่อยฉันไว้งี้เถอะ ฉันคงจะแก่มากแล้ว ลูกสาวของฉันฮิลดานั้น ทำหน้าที่ได้ดีมาก เธอควรจะไปคุยกับเขานะ เกาะกับหมวกให้ผมไม่ได้หรอครับ ผมไม่มีของใช้เลยเนี่ย <laughs> อันนี้ตู้เปล่าๆ อันนี้องครักษ์ โอเค พระราชาบาดเจ็บครับ ไม่มีอะไรคุยกันเฉยๆ อ้าว ไม่มีบทพูดเปลี่ยนแปลง โอเคครับผม เวลาคุยต้องระวังเลย เดี๋ยวมันจะเอไปรัวๆไปเกินไป อ๋อ ครั้งนี้ ก็จะเป็นโรงแรมน้ำพุ ชุดป้องกัน ร้านขายอาวุธ เวทขาว ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเขาแนะนำให้เราไปทางเหนือ แต่เราไปดูมอนก่อน ผึ้ง โอ้โห มันเก่งเหรอ โอ้ มันหนีเราด้วยครับ โอ้ย ติดพิษ ติดพิษกันทั่วหน้าเลยครับ โอ้โห มันเก่งขนาดนี้เลยอะ36 คิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าผมออกนอกบ้านไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ มีความชำนาญของโล่ของอะไรด้วย เลเวล เราเก็บเลเวลไว้เรื่อยๆได้ ค่านอนโรงแรมเท่าไหร่เนี่ย ขอสำรวจโรงแรมหน่อย ยังไม่ทันได้ดูราคาเลยเดียว แยกย้ายกันไปนอนพัก เท่าไหร่ครับ 0 กิล โอ้โห อย่างกับเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์ โอเค ไม่เป็นไรครับผม ขอบคุณครับ โพชันทำไมมันหลุดออกจากเมืองง่ายจังอะ อันนี้เป็นอะไรอะโบสถ์อ๋อ Sanctuary Nothing happen คือถ้าแบบ มีคนตายสามารถมาฟื้นได้ โอเคครับผม ชุบชีวิตที่นี่ได้นะฮะ เวทดำยังไม่มีให้ใช้ดิ อ๋อ ยังไม่มีให้ใช้ โอเค เรายังไม่มีเวทโจมตีนะ มีแต่เวทรักษาครับผม เวทขาวมี Sanctuary บ่อน้ำลงไม่ได้ โอเคครับผม มีอะไรขายบ้างร้านขายยา คอร์ส รีมูฟเคิร์ด มอลเลตเคิร์ด รักษาอาการมึนงง ไมเดนคิด เคิร์นโทส สโตน โอ้โห โพชั่น ไฮโพชั่น ไอดอป แอนติโดต โอเคครับผม ฟินิกดาว อีเทอร์ คอตเทจ แล้วก็อิลิเซียมีขายเลย โอ้โห จะมีเงินซื้อหรือเปล่า นี่แหละปัญหา ไหนดูจิ เอ้าเดินหลุด เกมมันกระตุกนิดๆครับ มันจะเล่นแบบงงๆเลย อ้าว ไฟโทม ทันเดอร์โทม วิสาโทม แล้วก็เคียวโทม โอ้ มันเป็นรวมเวทเลย บอกว่าอยากเรียนอะไรก็เรียน อ๋อ ซื้อ คือหมายถึงเป็นตำราครับผม โทมก็หมายถึงไอ้สมุดอะ ซื้อแล้วก็ไปสอน ค่อยไปกดใช้อีกทีนึง โอเคครับผม งั้นเราก็ตัดคลิปเท่านี้แล้วกันเนาะ ภาคหน้าเดี๋ยวค่อยไป ผจญภัยกันต่อใน Final Fantasy 2 ครับ สวัสดีครับ